สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมกุมารดำชัยชนะทัศนีและคุณฮอกแฮกเกอร์เดชาธรบำรุงหลวงนะครับ
ครับ สวัสดีครับแฟนมวยครับ แล้วก็แฟนคู่มวยไทยนะฮะ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าสองเบรกของเราเนี่ยมีทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นครับ
ถูกต้องนะครับถือว่าเป็นที่เดียว
ครับผมนะฮะ
นะครับในค่ำคืนเลย
กล้าบอกเลย
นะครับที่นำมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยมาออกอากาศ
ครับผม
ที่สาเหตุที่นำมาเดี๋ยวจะได้ทราบกัน
ใช่ แน่นอนครับผม
ว่าเป็นใครอย่างไรต้องติดตามดูเบรกหน้า
นะฮะ ครับ
นะครับแต่เบรกนี้ครับเราขยับขยายไปกันที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ครับ
ก็ย้อนไปนิดนึงครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ
ครับ
ที่จิตรเมืองนนท์ก็เป็นการจัดครั้งแรกนะฮะของคุณสมจิตแว่นแก้ว
หลังจากที่มีสถานการณ์บ้านเมืองไม่สงบนะครับ
ใช่ครับทำให้จุดจิตรเมืองนนท์นี่หายไปพอสมควรเลย
แล้วก็กลับมาจัดที่เวทีของตัวเอง
ครับ
เวทีอตกสามนนทบุรี
ครับผม
นะครับแล้วเป็นคู่มวยที่น่าสนใจทีเดียวครับคุณฮอกครับ
ครับ คู่นี้เราได้คัดสรรมาสองคู่ในเบรกแรกนี้ครับ
ใช่นะครับนี่เป็น
คู่นี้ก็เป็นคู่ค้ำ
ใช่คู่ที่เจ็ดของรายการนะครับโอเคเพชรเจ้าพระยาพบกับเพชรมหาชนจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับผมเพชรมหาชนนี่ก็เป็นมวยโปรโมเตอร์ครับ
คุณตุ้ยสายใต้นะฮะ
ครับ
คืนถอดมงคลให้กับโอเค
เก๋าเหลือเกินสำหรับโอเคนะฮะ
โอเคนะคะ
โอเคนะคะนะฮะ
นี่ครับ คุณกุหลาบขาวครับคืนถอดมงคลให้กับทางด้านเพชรมหาชนร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
ครับ มาดูยกที่สามครับ
สถานการณ์สองยกครับเป็นทางด้านเพชรมหาชนได้เปรียบสองต่อหนึ่งเป็นมวยเวทีด้วย
ครับ ใช่ครับ
มวยคนจัดแล้วครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ารูปร่างนี่ใหญ่เหลือเกินครับ ทั้งคู่เลยครับ
ดูโอเคครับ
แต่พยายาม
ก็ปกตินี่ก็เทรนน้องๆซ้อมอยู่ค่ายมวยพยัคฆ์ลำพอง
ใช่ครับ
นะครับอยู่บางปลาสมุทรสาครแต่ใกล้ๆมีรายการหนึ่งไปซ้อมอยู่เพชรเจ้าพระยา
อืม ใช่ครับ ถือว่าเป็นมวยที่เก๋าคนหนึ่งเลยครับ ในวงการ
ครับ
นี่ก็เพชรมหาชนพยายามขยับเข้าหาโอเคก็ดักรอจังหวะครับ ยังไม่เดินเข้าครับ
ประกบในครับจังหวะนี้โดนยัดเข่าขวาก็มาคืนไป เด้งซ้ายแยกครับแยก
เพชรมหาชนต้องบอกว่าต่อยในบ้านตัวเองนะฮะเวทีจิตรเมืองนนท์
ครับ
พยายามเดินเข้าหา
อือหือเอาแล้วครับคนละดอกครับเข้าประกบในไล่แขนอยู่หาจังหวะ ล็อกได้ตี
โอเคยังเหนียวครับ พยายามขวางไว้ครับ
โอ้ด้านล่างนี่ทีมงานจิตรเมืองนนท์เพียบเลยครับ
นะฮะดาวโรจน์อันพยัคฆ์ก็อยู่ที่มุมครับ
โอ้โหมีหมดแล้วครับ เอากระตุกมายังไม่ได้
ยังไม่หล่นครับ ยังไม่หล่น
มีทางด้านเพชรมหาชนนี่เดินไล่ครับ เอาโอเคคล้องคอครับขวางหน้า โดนเข่าขวาเข้าไปครับดอก อืมตีขวาคืนมาเพชรมหาชนนี้ได้ลูกตื้อ
ครับ
อือหือกระทุ้งขวายัดเข้าไปเต็มเต็มเลยครับ สะเทือนเลยครับจังหวะนี้ ยังเดินต่อเนื่องครับเพชรมหาชนต้องต่อยเอาใจแฟนมวยหน่อย
โอเค ครับต่อยในบ้านครับส่วนโอเคนี่แกยังโชว์ความเก่าครับตั้งรับครับใช้ฝีมือดักโต้ครับ
หาจังหวะ
ปล่อยให้เพชรมหาชนเดินอยู่ฝ่ายเดียวครับตอนนี้
ดูครับตั้งกำแพงไว้โอเคก็พยายามตี
ครับ
ดูจังหวะเสียบซ้ายครับ แม่ยังทีต่อทีนี่ได้อยู่นะฮะ โอ้โหแล้วก็คาไว้ครับ โอเคใช้จังหวะฝีมือสู้ครับคุณฮอกครับ
เดินเข้ามาก็โดนโอเคนี่พยายามสวนครับเพชรมหาชนแกจับแล้วก็ รัดคอตีครับตอนนี้ ยกสามนี่เดินไม่หยุดครับ
ยัดเข่าขวา
โอ้โห
ดูครับ จะเอาคืนได้ไหมครับตอนนี้
แต่โอเคแกแทงแล้วคาเลยครับ
ตั้งเอาไว้ก่อนครับ
ใช้ความเก่าครับช่วงนี้ครับโอเค เดินเข้ามาเพชรมหาชนเสียบเข่าซ้ายครับพยายามตัดล่างครับแล้วก็หมดยกที่สามไปครับ
โอ้โหสู้กันสนุกทีเดียวครับคุณฮอกครับ
สถานการณ์เป็นอย่างไรครับ
สถานการณ์นี่พลิกเลยครับเป็นทางด้านโอเคเนี่ยพลิกกลับมาต่อ เจ็ดสี่
โอ้โห ใช้ความเก่านะเซียนมวยก็มองอยู่ว่าเพชรมหาชนแกเดินมาแล้วทำไม่ค่อยได้ครับ
อ่าจังหวะดัก
แต่ออกอาวุธเยอะออกอาวุธเยอะ
จังหวะดักของโอเคเนี่ยโอเคไหมครับ
โอเคเลยครับตอนนี้
<laughs>
เซียนมวยก็ค่อนข้างเยอะครับที่จิตรเมืองนนท์ก็ทยอยมาจากเวทีมาตรฐานนะฮะ
นี่ครับ เจ็ดสี่สองรองครับ
ก็แบ่งกันมาเลยครับเซียนใหญ่ๆหลายคนครับ
นี่ครับจิมมี่ไฟแรงนะเสื้อขาว
คุณหน้าคุณตากันดีครับ
เอาละครับยกที่สี่ครับ
เดินต่อครับเพชรเจ้าเพชรมหาชน โอเคก็ยังสไตล์เดิมครับรับแล้วโต้ครับพยายาม รัดคอแล้วก็ตีคืนโอ้โหเข่าซ้ายดอกนี้ชัดเจนครับ เพชรมหาชนเดินต่อยหมัด
เอา
ตัดล่างยังไม่หล่นครับ
โอเคยังบังไว้โยนเข่าเข้ามาโอเคนี่ต้องเรียนก่อนเลยว่าเป็นมวยมาแทนนะครับ
ครับ ต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับวันนี้ เดินเข้ามาครับเพชรมหาชนแกเดินทุกยกจริงๆครับ แต่โอเคโอ้โหสวนแข้งขวาดอกนี้ครับชัดเจนครับ โต้ไว้ได้ครับเพชรมหาชนเด้งตี กองเชียร์จิตรเมืองนนท์นี่เฮสนั่นเลยครับอยู่ที่มุม เดินมาโดนเสียบครับเพชรมหาชนโอเคก็เสียบคืนเพชรมหาชนก็เสียบซ้ายครับ พยายามตีเข่ากันอยู่ครับกลางเวที
เอาหาจังหวะครับแม่โอเคยังแข็งอยู่แยกออกมา เดินไล่ต่อโยนเข่าขวาเข้าไปครับยัดเต็มเต็มเลย โอ้ทีมงานจิตรเมืองนนท์นี่กระโดดตัวลอยเลยครับ
ครับ
หาจังหวะตีอีกรอบหนึ่งตีเข่าขวา พลิกมาเสียบไหมยังไม่ได้โดนขวา โดนเข้าไปครับแต่ยังมีตื้อครับ โอเคนี่ก็เน้นรับ
ครับ
เน้นเป็นพิเศษเลย
มวยฝีมือครับจังหวะโต้ครับ เพชรมหาชนก็บูดุดันครับเดินเข้าแทงตลอดครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังสูสีเลยครับออกอาวุธนี่ยังทันกันอยู่ครับโอเคแล้วก็รับได้ครับ เดินเข้ามาต่อครับเพชรมหาชน เสียบเข่าขวา โอเคก็โต้ด้วยซ้ายครับ เดินเข้ามาต่อครับพยายามรับครับ
ดันเข้ามาดันเข้ามายังได้คนละทีแต่ดูโอเคครับเสียบจังหวะนี้ แยกครับแยก
การแยกก่อนครับเพชรมหาชนพอแยกแล้วแกก็เดินต่อเลยครับ
โอ้โหตั้งขาเดียวดิเดินเข้าหาเลย ยัดเข่าซ้ายโอเคดักด้วยแข้งโดนเข่าขวาอือหือ แต่ยังไม่ออกอาการครับอาการยังเก็บได้ดีอยู่ครับโอเค อ้าวเพชรมหาชนเสียบเน้นๆ โอเคครับยังมีคืน แยกครับ จะรับเยอะนี่ไม่ดีนะครับคุณฮอกครับ
ครับผม รับเยอะครับแต่ว่ามีสวนเหมือนกันครับแข้งขวาเน้นๆครับหากยังไม่หล่นครับหมดยก หมดยกที่สี่นะฮะ
โอ้โหสู้กันสนุกทีเดียวครับ
สูสีครับ
แบบนี้นี่มีถึงชิงดำแน่นอนครับ สถานการณ์แฟนมวยนี่ยังมองไปที่โอเคนะ
ถือว่ายังได้เปรียบอยู่
ยังได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับ
ก็ชิงดำไกลๆเลยครับ เพชรมหาชนก็มีโอกาสครับ เป็นมวยเวทีด้วยครับ
แฟนมวยเข้ามาชมกันเยอะเข้ามาชมกันหนาตาครับ
ก็ค่อนข้างจะอากาศเย็นมากเลยครับที่จิตรเมืองนนท์วันนั้นครับวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ
นี่ชกเอาเหงื่อ
นะฮะดูต่อยตั้งนานเหงื่อแทบไม่ออก
ครับ
อากาศหนาวมากครับ โอ้โหโยนเข่าขวาลูกนี้ครับเต็มแรงเลยครับเพชรมหาชน
ลูกตื้อลูกเถียงกันมีครับ
แต่โอเคแกพลิกได้แล้วตีซ้ายเลยครับ
ไม่มียอมครับ มาถึงจุดจุดนี้แล้วครับโอเค
แต่ชิงดำนะครับนะฮะโอเคก็มั่นใจครับเดินมาตัด
มั่นใจนะ
เพชรมหาชนพยายามข้ามกำแพงตีครับ
นี่กับพระกระโดดกำแพงอีกนะฮะแบบนี้
นะฮะ <laughs> โอเคแกไม่เข้าครับแกตั้งรับครับปล่อยให้เพชรมหาชนเข้ามาทำครับ โยนเข่าขวามา แหมโอเคยังขวางได้ครับ เดินมาต่อครับเพชรมหาชนตีข้ามกำแพงอีกครับตีซ้ายมาครับ โอเคกระทุ้งเข่าขวา แหม ถือว่ายังดูยากครับว่าจะออกหน้าไหนครับ เดินต่อครับเพชรมหาชน
เอา โอเคว่ายังไงครับดูปากกางเกงข้างหลังโอเค
นะฮะเป็นสโลแกนของเจ้าตัวเลยครับ
แยกครับมั่นใจทั้งคู่ครับ
ครับ ต่างคนต่างไม่เข้าเลยครับพี่เลี้ยงก็
เอา
บอกอ้าวโอเคครับพี่เลี้ยงบอกเดิน
เอาเพชรมหาชนนี่ยังไม่พอครับ
อ่าเพชรมหาชนครับจิตรเมืองนนท์บอกว่าเดินครับที่มุม
อืมแล้วตั้งกำแพงไว้ครับโอเคพยายามตีครับ จะออกไหนไม่ทราบครับยังสูสีเหลือเกิน วุ่นวายไปหมดแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้
โอเคนี่เป็นมวยมาแทนด้วยนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าน้ำหนักก็ปล่อยๆเลยครับเพราะว่าปกติเจ้าตัวก็ต่อยประมาณนี้แหละครับไม่ต้องลดอะไรมากมายครับ
ครับ
เอาละฮะวัดใจแล้วครับมั่นใจทั้งคู่ครับ แหมมาเต้นแล้วครับช่วงปลายยกที่ห้าครับ
ต้องลุ้นแหละครับว่าจะออกหน้าไหนครับคู่นี้ หมดยกสุดท้าย ลงไปกราบมวยรุ่นพี่เลยครับเป็นมหาชน เสียอ้วนขึ้นมาแล้วครับมั่นใจเหมือนกัน
เอาแล้วครับ วัดใจแล้วครับ
จะออกไหนครับ ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์ครับออกแดงครับโอเคเพชรเจ้าพระยาครับ
โอ้โห
เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรมหาชนจิตรเมืองนนท์ไปแบบสุดมันเลยครับ
ครับผม
โอ้สู้กันสนุกนะน่าจะมีโอกาสได้พบกันใหม่
น่าจะใช่ครับเพราะว่าสูสีครับคู่นี้
ครับ เอาละได้ลุ้นกันเบรกนี้ยังมีอีกคู่หนึ่งนะครับคุณฮอกครับ
ครับผมยังเป็นคู่เอกของรายการด้วยครับในศึกจิตเมืองนนท์ครับตลาดแขกศักดิ์สำริดครับจะพบกับวีรชนทอเทพสุทินครับ
หลายๆคนยังไม่ได้ชมนะวันนี้มีมาให้ชมนะครับ